ไปต่อกันที่หอประชุมจังหวัดมหาสารคามครับ ที่อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับ โดยนายวิบูลย์แววบัณฑิต ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานในพิธีวางพานพุ่ม และพิธีจุดเทียนชัย ถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินีครับ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีศาล ทหาร ตำรวจ หัวหน้าส่วนราชการ องค์กรภาคเอกชน และพี่น้องประชาชน ร่วมถวายเครื่องราชสักการะ เบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี จากนั้นครับผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามก็เป็นประธานในพิธีถวายความเคารพเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี วางพานพุ่มเงินพุ่มทอง เปิดกลวยกระทงดอกไม้ ธูปเทียนแพ และจุดเทียนมหามงคล ต่อเทียนให้แก่ผู้ร่วมพิธี ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามได้กล่าวถวายบังบังคมทูลถวาย พระพรชัยมงคล ร่วมพิธี ร่วมร้องเพลงสรรเสริญ พระบารมี และเพลงสดุดีจอมราชา และกับผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามได้กล่าว ทรงพระเจริญสามเทื่อครับ